สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
คนหักหนอก
เดี๋ยว พี่เดี๋ยวลูกขึ้นก่อนเดี๋ยวอันแดดซองตาหน่องใหญ่ๆเอามาหนองกันบ่เอามานั่งฟังพี่พี่ พี่มานั่งฟังนี่ก็ใหญ่เอาน้องกับผุนน้องสิลูก
หนูด้วย
ค่ะค่ะพี่อ่ะพี่
จะถึงบ้านแล้วลูกเดี๋ยวค่อยเล่นกับพี่ลิตาเอาพี่ดาริตเอาพี่กับพี่กีนพี่ดาริตาเอาแต่
จับ มาเล่นกับพี่มาเล่นกับพี่หน่อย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  หน่อยหน่อยหน่อยโตเกียวฟ้อนใหม่ค่ะ หน่อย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  หน่อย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 
มันเหรอเนาะ
หน่อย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  หน่อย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 อ่ะหน่อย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 อ่ะหน่อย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  หน่อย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 
เลย
600 เมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ดีแอปคลองเจ็ดเวส มุ่งหน้าทางใต้ไปยังถนนพรทิสาร 8
ไม่มีเนาะ
เดี๋ยวพาที่เราไปแล้ว
มันให้เฮารับเป็นนี่ติ
เออเราก็เดี๋ยวก็ได้นี่แหละ
หน่อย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 ฟ้อนใหม่ฟ้อนใหม่ฟ้อนใหม่ โตเกียว ฟ้อนให้พี่ลิตาดูใหม่โตเกียว หน่อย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  หน่อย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 
ไฟ
หน่อยหน่อย
มันหนาว
จุกอีกแล้ว
บดพอดีน้องเอ้า
อ้าวหน่อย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  หน่อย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 อ่ะหน่อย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 โอ้ย
โอ้ยใหญ่นี่ก็บ่ไปเกีย
ไปละ
หน่อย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 
หน่อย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 
จุบอีกแล้ว หน่อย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 
เขาจะตื่นไปกิน
หน่อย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 
โอ้ย
ใช่นะ
ได้อันนี้ไหมตันตูดูอยู่ว่าเนี่ยก็กูบ่ไป
หน่อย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 
ไปก่อนนะ
รู้แล้วไปแล้ววะ
บัว
กัน เชื่อ คนที่ ไรกับรู้กำลัง ว่า
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ